รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใส่ใจตัวเองอีกนิดเพื่อชีวิตที่เป็นสุขใจ อโรคยาปรมาลาภาถึงมีปัญหาก็แก้ไขได้ เพียงคุณศึกษา จากภูมิปัญญามากมาย คุณเองก็ทำได้ ดูแลรักษาโรคภัย จะหายคลายลืมป่วย จะหายคลายลืมป่วย
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการลืมป่วยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาค่ะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมมีอาการป่วยอะไรอยู่หรือเปล่าคะวันนี้ต้องติดตามรายการของเราเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีอาการปวดหลัง เรื้อรังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะไม่หายสักที วันนี้นะคะต้องชมรายการของเราค่ะ เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาติดตามนะคะ อาการของการปวดหลังค่ะ รวมไปถึงนะคะ วิธีการในการบรรเทาอาการค่ะว่าจะมีวิธีการอย่างไรกันบ้างนะคะ เอาเป็นว่าตามตุนมาติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เรือนหมอคงนะคะ ที่บริเวณกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกนะคะ ช่วงนี้พามาอยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะสวนสมุนไพรค่ะ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำความรู้จักกับอาการปวดหลัง ก่อนที่เราจะไปสู่การบรรเทาอาการปวดหลังนะคะ ก็ต้องมารู้จักอาการของมันก่อนนะคะ ว่าจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ตอนนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญของเราแล้วนะคะ พี่บอยคะสวัสดีคะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่รับ
พี่บอยคะจริงๆแล้วเนี่ยอาการปวดหลังที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดกับกลุ่มวัยไหนคะ
อา อาการ ป ปวดหลังนะครับเกิดได้ อ่า ทุกเพศทุกวัยนะครับ ส่วนมากจะพบในพวกกลุ่มคนทำงานและผู้สูงอายุครับเอ่อ
อืม
สาเหตุก็มาจากความเสื่อมของร่างกาย แล้วก็กา อิริยาบถในการทำงานเป็นเวลานาน ๆ ซ้ำท่าเดิม ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะส่งผลให้เกิดอาการปวดหลังได้ครับ
ค่ะดังนั้นเนี่ยแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คนที่อยู่ในช่วงวัยทำงานกับวัยชราหรือว่าสูงอายุหน่อยเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ค่อยจะเคลื่อนย้ายอิริยาบถของตนเองเท่าไหร่นะก็จะไม่เหมือนวัยเด็กๆหรือวัยหนุ่มสาว
ใช่ ใช่ครับ อา ใช่ครับ
ที่ยังฟิตออกกำลังหรือทำนู่นทำนี่อยู่เสมอนะคะจริงๆแล้วอาการปวดหลังเนี่ยนะคะมันเริ่มต้นจากอวัยวะส่วนใดของร่างกายของเราได้บ้างคะ
ใช่ หลัก ๆ สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือระบบกล้ามเนื้อ ระบบกระดูก และระบบประสาทนะครับ ถ้าจะสังเกตว่าเราปวด อ่า ตรงส่วนไหนนะครับ ก็คือสังเกตการปวดนะครับ ถ้าปวด ปวดตื้อ ๆ ตุ๊บ ๆ แล้ว อ่า เวลากดแล้วจะรู้สึกปวดบริเวณที่กดนะครับ ให้สันนิษฐานเลยว่าเราจะปวดบริเวณกล้ามเนื้อ ถ้าจะปวด
ค่ะ
ปวดเสียวแปล๊บลักษณะเหมือนไฟฟ้าช็อตนะครับ อันนี้ก็คือจะปวดแนวเส้นประสาทครับ
อืม อ๋อ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะมีวิธีการในการสังเกตตนเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะสังเกตตนเองได้ว่าลักษณะของการปวดของเราเนี่ยปวดเป็นแบบไหนอย่างที่พี่บอยบอกนะคะก็คือถ้าเกิดว่ากดไปแป๊บๆอันนี้เส้นประสาทละแต่ถ้ากดไปแล้วแบบอุ๊ย
ใช่ครับ ปวดตื้อยิ่งกดยิ่งปวดอันนี้
ตุ๊บๆตื้อๆ ยิ่งกดยิ่งปวด
ปวดระบบกล้ามเนื้อครับแนวกล้ามเนื้อ
อันนี้ระบบ กล้ามเนื้อแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยวิธีการในการแก้ไขอาการปวดทั้งสองแบบเนี่ยแน่นอนก็ต้องแตกต่างกันด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมคะพี่บอยคะแล้วเราจะมีวิธีการในการบรรเทาอาการปวดทั้งสองแบบนี้แตกต่างกันยังไงในรูปแบบไหนได้บ้างคะ
อืม สำหรับ อ่า หลักทฤษฎีการแพทย์แผนไทยนะครับ การดูแลรักษาบรรเทาอาการปวด ก็คือดูแลแบบองค์รวมนะครับ ก็คือ อ่า เน้นการนวดอบประคบหรือท่ากายบริหาร อ่า ฤาษีดัดตน การบริหารดูแลตนเองนะครับ
อืม
การนวดก็จะช่วยบรรเทาในเรื่องของบริเวณจุดเจ็บผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
อืม
นะครับ แล้วก็การอบประคบก็จะช่วยในเรื่องของ อ่า ใช้ความร้อนกระตุ้นระบบไหลเวียนโล โลหิตนะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกัน ส่วนท่ากายบริหารก็คือเป็นการ
ค่ะ
บริหารร่างกายเน้นการทำเป็นประจำก็จะช่วยในการยืดเหยียดข้อต่อระบบ อ่า กล้ามเนื้อให้ผ่อนคลาย สามารถองศาการเคลื่อนไหวของข้อต่อกระดูกกล้ามเนื้อสามารถเคลื่อนไหวได้เป็นปกติไม่มีการติดขัดนะครับ ก็จะช่วยคลายการปวดได้
อืมแล้วลักษณะของการคลายอาการปวดต่างๆเหล่านี้ที่พี่บอยบอกมาเนี่ยนะคะเราต้องทำบ่อยแค่ไหนอะคะพี่
แนะนำนะครับ อย่างน้อยนะครับ สัปดาห์ละ สาม ครั้ง ครั้งละ ห้าถึงสิบ นาทีก็จะช่วยเราได้ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะคะแหมเมื่อสักครู่นี้พี่บอยพูดถึงฤาษีดัดตนนะคะไม่ต้องห่วงค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปฤาษีดัดตนนะคะมาดูเรื่องของอาการของการปวดหลังกันต่อ
ครับ
นอกจากคนชราตุ่นทราบมาว่าผู้ที่สามารถจะมีอาการปวดหลังแล้วก็นำไปสู่เรื้อรังต่างๆได้เนี่ยจริงๆแล้วนอกจากคนชราหรือคนวัยทำงานเนี่ยผู้ที่มีน้ำหนักที่เยอะหรือว่าอ้วนมากเนี่ยก็สามารถที่จะเกิดอาการนี้ได้เช่นเดียวกันเหรอคะ
อ่าเกิดได้ครับ เพราะว่าคนที่มีน้ำหนักตัวมากกว่าปกตินะครับ อันนี้จากทฤษฎีนะครับ ก็คือเข่า เข่าของเราเนี่ยนะครับ
อืม
รับน้ำหนักมากกว่าปกติอยู่ ห้า เท่า ยิ่งถ้าน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
เข่าก็ต้องรับน้ำหนักตัวมากขึ้น ก็จะมีภาวะส่งผลมาจากการปวดเข่า refer pain มาถึงหลังได้
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าเราปวดหลังเรื้อรังแล้วไม่ได้รับการเยียวยาหรือว่าการรักษาอย่างถูกวิธีสามารถที่จะนำพาหรือว่าก่อให้เกิดโรคอื่นที่ตามมาในอนาคตได้หรือเปล่าคะ
ถ้าปวดนานๆนะครับ ไม่มีอาการ ไม่ได้รับการรักษาสามารถทำให้เป็นโรคอื่นได้ไหม อันนี้ก็จะปวดหลังเรื้อรัง ก็คือทำให้ยากต่อการรักษา
อืม
ยากต่อการรักษาและจะใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างนาน
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสังเกตตนเองเนี่ยนะคะว่าถ้าเริ่มต้นมีอาการปวดหลังแล้วก็อ่ะไม่เป็นไรปล่อยไว้ปล่อยไว้ มาเป็นอาทิตย์ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าเรื้อรังละ
ใช่ครับ
ถูกไหมคะแล้วก็ทำให้สู่การรักษาเนี่ยมันก็ยากขึ้นโดยเฉพาะทางแพทย์แผนไทยกว่าจะมานวดอบประคบต่างๆเนี่ยการรักษาก็ยืดยาวไปอีก
ใช่ครับ
นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะถ้าเกิดว่าเป็นอาการที่ได้ยินกันบ่อยๆอย่างเช่นหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาท
อาครับ
อันนี้เนี่ยเริ่มต้นมันก็เกิดมาจากอาการปวดหลังด้วยเหรอคะ
สังเกตง่ายๆนะครับ ข้อกระดูกสันหลังของเรานะครับ แต่ละข้อมาต่อกันตรงกลางก็จะมีหมอนรองกระดูก
ค่ะ
ถ้า อ่า หมอนรองกระดูกเคลื่อนออกไปนะครับ กระดูกสองอันจะมาชนกัน อันเนี้ยจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด อันเนี้ยเป็นที่มาของอาการเริ่มต้นของกระดูกทับเส้นประสาทครับ
โอ้แล้วถ้าเกิดว่าเกิดอาการนี้เนี่ยนะคะก็คือเราเริ่มปวดหลังเรื้อรังมาก่อนล่ะ
อ่า สันนิษฐานง่ายๆนะครับ ถ้ารู้สึกเดินไปสักพักหนึ่งแล้วเจ็บหลัง แล้วก็ถ้ารู้สึกเรานอน นอนราบร่างกายเรารู้สึกแบบปวดหลังหายทันทีอะไรเงี้ย สันนิษฐานได้เลยครับว่าเป็นอาการโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
พี่บอยคะนอกจากนี้แล้วอิริยาบถหรือว่าท่าทางต่างๆการกระทำของเราเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เกิดอาการปวดหลังได้เช่นเดียวกัน
อา อา ใช่ครับ อิริยาบถสำคัญเลยครับ ที่เน้นหนักๆเลยที่ทำให้ส่งผลถึงอาการปวดหลังได้ง่ายๆ ก็คือการก้มยกของหนักที่ผิดวิธี อ่า คนส่วนใหญ่นะครับก้มยกของนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือก้มเลย
ก็ก้มหลังแล้วก็ยกเลย
อ่าใช่ก้มเลยแต่จริงๆ
ค่ะ
เราต้องย่อขาก้าวขาไปข้างหน้า
ย่อขา
เพื่อเป็นการ ส ถ่วงน้ำหนักสมดุลน้ำหนักอะนะครับ
อื
อันนี้เป็นวิธีการผ่อนแรงแล้วก็ยกของหนักได้ถูกวิธี
ม ค่ะยังไงนะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะทำตามกันด้วยนะคะคิดก่อนสักนิดนึงเวลาที่คุณผู้ชมจะยกของอะไรหนักๆนะคะเพราะว่าหลังเราเนี่ยมีอยู่แค่ไหนแค่นั้น
ใช่
ดังนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะในวันนี้ค่ะเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาป้องกันนะคะอาการปวดหลังที่จะเกิดขึ้นโดยการทำกายบริหารและท่าบริหารฤาษีดัดตนค่ะที่วันนี้เดี๋ยวพี่บอยนะคะจะพาตุ่นและคุณผู้ชมนะคะไปทดลองกันนะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้างคุณผู้ชมก็จะได้ลืมอาการป่วยไปได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
ใช่
คงช้าไปแล้วที่จะถามว่า มีกี่วิธีที่จะช่วยลดโลกร้อน แต่ควรถามว่าคุณได้เริ่มทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะคุณบอยก็พร้อมที่จะมาให้ความรู้กับเราแล้วนะคะ
ครับ
เรื่องของการทำฤาษีดัดตนค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นแล้วนะคะ ต้องขออนุญาตถามถึงที่มาที่ไปของฤาษีดัดตนก่อนนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างคะ
อ่า ที่มาของฤาษีดัดตนนะครับ คำว่าฤาษีดัดตนก็คือดัดแปลงมาจากท่าของการบริหารของฤาษี อ่า ฤาษีที่บำเพ็ญศีลภาวนาในป่าในเขานะครับ ก็คือนั่งสมาธิเจริญภาวนานานๆ ก็จะเกิดอาการเมื่อยตามข้อตามกระดูก ก็เลยใช้การเหยียดยืดข้อต่อกล้ามเนื้อ พอใช้ได้ผลรักษาอาการโรคได้นะครับ เป็นที่มาของคำว่าฤาษีดัดตน แล้วก็
ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นประวัติเล่ากันมาเชื่อมโยงกับความเชื่อของคนไทยที่นับถือพระพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
นับถือฤาษีองค์รูปปั้นต่างๆนะครับ ก็เลยเอามาเชื่อมโยงเป็นศาสตร์เพื่อจะให้คนไทยเกิดความเลื่อมใสศรัทธาและเรียนรู้และใช้สืบต่อกันมาครับ
ก็คือเรียนรู้ศรัทธาแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงด้วย
ใช่ครับ
ทราบมาว่าแต่ก่อนเนี่ยนะคะฤาษีดัดตนเนี่ยโอ้โหท่าเยอะมาก
ใช่ครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ท่าครับ
ค่ะ
อ่า ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ พระองค์ท่านก็ทรงสร้าง อ่า รูปฤาษีจำลอง สร้างโดยดินแล้วก็ลงทองนะครับ
ค่ะ ปั้นอ๋อ
ปั้นเป็นรูปฤาษี อ่า แต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
อ่า ไม่สามารถระบุไว้ได้ว่ามีทั้งหมดกี่ท่า แล้วก็ได้ทรง อ่า เสื่อมสลายลงไป แล้วก็ได้มีการพัฒนาสร้างบูรณะใหม่ในรัชกาลที่สามนะครับ
ค่ะ
สร้างด้วย อ่า สังกะสีดีบุกนะครับ อันนี้เขาเรียกองค์ชินนะครับ
อ
อันืนี้สร้างไว้
ม
แปดสิบ ท่า
โอ
อ่า ครับในสมัยรัชกาลที่สาม
้
แต่ว่าปัจจุบันนะครับสถาบันการแพทย์แผนไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ทั้งหมด สิบห้า ท่า
ค่ะ
ที่สามารถใช้เป็นท่ากายบริหารได้ทุกเพศทุกวัยและไม่เป็นอันตรายสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงเพียงแค่
อ๋อ
สิบห้า ท่าครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะหยิบยกนะคะท่าฤาษีดัดตนที่ช่วยบรรเทาอาการปวดหลังนะคะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะนำไปปรับใช้แล้วก็ลองทำเองที่บ้านได้นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้ลืมป่วยกันด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้เนี่ยที่หยิบยกมาสำหรับคุณบอยที่หยิบยกมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีท่าอะไรบ้างคะ
อ่า ก็จะมี สาม ท่านะครับ ที่จะช่วยในการบริหารลดอาการปวดหลังคอบ่าไหล่โรคฮิตในปัจจุบันนะครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยกันละกันนะคะ
เริ่มกันเลยนะครับ ท่าแรกนะครับ เรียกว่าท่าชูหัตถ์วาดแขนนะครับ อันนี้ก็จะช่วยบริหารเรื่อง
ค่ะ
อ่าองศาการเคลื่อนไหวของหัวไหล่นะครับ คอบ่าไหล่ให้เคลื่อนไหวได้อยู่ในช่วงองศาปกติของคนปกตินะครับ
ค่ะ
ถ้าเตรียมนะครับอ่าผสานมือไว้ตรงบริเวณหน้าอกนะครับ มือห่างจากหน้าอกไม่ชิดหน้าอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับหายใจเข้าลึกๆชูชูค่อยๆชูแขนขึ้นเหนือศีรษะนะครับ แขนทั้งสองข้างแนบชิดหูหลังตรงนะครับ
ค่ะ
จากนั้นหายใจออกพร้อมกับอ่าหงายมือนะครับ แล้วก็ค่อยๆวาดมือทั้งสองข้างออกไปทางด้านหลังนะครับอ่าทั้ง
อ๋อด้านหลังเลย ค่ะ
อ่าแล้วก็มาหยุดที่ด้านข้างลำตัว
ค่ะ
มือทั้งสองข้างปั้นนะครับ แล้วก็หายใจหายใจเข้าอ่ากดไปบริเวณหลังนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ่าหายใจออกครับ ค่อยๆเลื่อนมือทั้งสองข้างเข้ามาใกล้ๆกัน แล้วก็กดครั้งที่สองครับอ่าครั้งที่สามครับ แขนทั้งเอ่อกำปั้นทั้งสองข้างชิดติดกันนะครับ
ค่ะ
อ่า
พี่บอยคะ แล้วอย่างท่านี้เราจะต้องทำทั้งหมดกี่ครั้งอะคะ
อ่าจบกระบวนการเมื่อกี้นะครับนับเป็นหนึ่งครั้ง
ค่ะ หนึ่งครั้งค่ะ
แนะนำให้ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งครับ
อ๋อ ห้าถึงสิบ ครั้งต่อวันในช่วงที่มีอาการปวดต่างๆเหล่านี้นะคะ
ครับ
อ่ะ ทีนี้มาท่าถัดไปค่ะพี่
อ่าท่าถัดไปนะครับ เป็นท่ากายบริหารนะครับ แก้กล่อนเข่าขัดนะครับคำว่ากล่อนของทฤษฎีแพทย์แผนไทยก็คือความเสื่อมของร่างกาย ก็เรียกกล่อนนะครับ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับถ้าเตรียมนะครับยืดขาตรงๆครับ
อ่า เริ่มกันเลย
มือทั้งสองข้างนะครับ
ตรงๆนะคะ ค่ะ
วางชิดแนบขาด้านท่อนบนคว่ำมือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หายใจเข้าครับ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับกดไล่จากขาท่อนบนนะครับ ไล่ไปจนถึงปลายเท้านะครับค่อยๆไล่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปจนถึงสุดปลายเท้านะครับ
โอ้โฮแล้วถ้าเกิดจับไม่ถึงทำไงคะ
สำหรับใครที่ไม่ถึงนะครับไม่ไม่ไม่ต้องฝืนครับ เอาเท่าที่ได้นะครับ แล้วก็ค้างไว้
ถ้า ถ้าไม่ถึงเนี่ยงอเข่าช่วยได้ไหมคะหรือว่าไม่ควรต้องเข่าตรงเพราะฉะนั้นถึงว่าจะไม่ถึง
ไม่ได้ครับเข่าตรงเข่าตรงๆครับ
แต่ว่ายังไงก็เข่าตรงเอาไว้ก่อน แล้วอาจจะจับที่ข้อเท้า
ครับ
ก็ได้
ได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับ ขาตรงไม่งอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าค้างไว้นะครับ จากนั้นหายใจออกครับ
ค่ะ
หายใจออกคลายแล้วก็กดไล่ขึ้นมาจากปลายเท้าจนถึงขาท่อนบนครับ
อืม
อันนี้นับหนึ่งครั้งนะครับ
ค่ะ
แนะนำให้ทำ ห้าถึงสิบ ครั้งเหมือนกันครับ
ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ
ครับ
อ่ะอันนี้
ก็จะช่วยในเรื่องของขาเข่าและก็หลังครับ
ขาเข่าหลังนะคะ อ่า อันนี้ก็คือเป็นช่วงเหมือนช่วงล่างแหละ เมื่อสักครู่นี้ท่าแรกเนี่ยเราบริหารช่วงบน
อ่าครับ
ท่านี้เนี่ยเราบริหารช่วงล่างนะคะอ่า
ใช่ ครับ
มาที่ท่าสุดท้ายนะคะ
อ่า
ท่านี้นี่คือเรียกว่า
ค่ะ ท่า ท่านี้นะครับเหมาะสำหรับคนสวยๆอย่างคุณตุ่นนะครับ
น่ารักมาก
อ่ามีชื่อท่าว่าท่านางแบบนะครับอ่า
โอ้ ชื่อท่าสวยงามนะคะท่านางแบบ
เราจะมาโพสท่านางแบบกันนะครับ
ค่ะ
อ่ากายบริหารท่านี้นะครับท่านางแบบก็คือถ้าเตรียมนะครับยื่นขาขาซ้ายไปด้านหน้าครับ
ยื่นขาซ้ายไปด้านหน้านะคะ
อ่าแล้วก็ทับมือมือซ้ายนะครับเท้าที่หน้าขาขาซ้าย
นะคะค่ะ
มือมือขวาคว่ำมือจับไว้ที่สะเอว
ค่ะ คว่ำมือจับไว้ที่เอว
อ่าค่อยๆทิ้งน้ำหนักตัวลงไปขาซ้าย
ค่ะ ค่ะ
อ่าพร้อมกับบิดตัวไปทางด้านหลัง
ค่ะ
อ่าเชิดหน้าขึ้นครับบิดตัวสุดเชิดหน้าขึ้น
อืม
อ่านับหนึ่ง
เชื่อแล้วค่ะว่านางแบบจริงๆ เพราะว่าด้วยท่าแบบ เหมือนมากค่ะ
ใช่ครับ อ่า
โอเคอันนี้คือข้างขวา
อันนี้ ข้างขวา เดี๋ยวสลับเป็นด้านซ้าย
ค่ะ อ๋อเราก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันอีกข้างหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ อ่า ครั้ง ค่อย ๆ ทิ้งน้ำหนักลงไป
ทิ้งน้ำหนักไปปึ๊บอ๋อทิ้งน้ำหนักลงไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อย
ใช่ครับ ค่อย ๆ บิดตัว
บิดตัว
เชิดหน้าขึ้น คลาย หายใจออก ครับ สุ ท่าเตรียมครับ อันนี้นับ หนึ่งนะครับ
อืม
เป็นนับ หนึ่ง ครั้ง แนะนำให้ทำ
ค่ะ
ห้าถึงสิบ ครั้งเหมือนกัน
แล้วท่านี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังช่วงไหนบ้างคะ
อา ช่วย อ่า บรรเทาอาการปวดช่วงหลัง อก ไหล่ ในแนวเกลียว เกลียวบิด
โหท่านี้เนี่ยก็คือเหมือนช่วยในอีกแนวหนึ่งก็จะแตกต่างกันกับท่าแรกนะคะก็เอางี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาทวนให้คุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดหลังค่ะเริ่มจากท่าแรกนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่เรานั่งกันก็คือแบบนี้
ใช่ อาท่าชูหัตถ์วาดแขนนะครับอาท่าเตรียมก็ผสานมือไว้หน้าอกนะครับ
ชูหัดวัดแขนนะคะ
แล้วก็ค่อยหายใจเข้า
ค่ะ
ยกแขนขึ้นชูเหนือศีรษะ แล้วก็หงายมือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยวาดไปทางข้างหลัง อ่า กำมือข้างลำตัว หายใจเข้ากดหลังครั้งที่
ค่ะ
หนึ่ง ค่อย ๆ ไล่กำปั้นมากลางหลัง หายใจเข้ากดหลังครั้งที่ สอง อ่า เลื่อนมากำปั้นชิดกันครั้งที่ สาม อา อันนี้นับ หนึ่งครั้งนะ
อันนี้ก็คือหนึ่งนะคะอันนี้คือท่าแรกท่าที่สองเมื่อสักครู่นี้ก็คือที่เรานั่ง
ใช่ นั่งกดไล่จากต้นขาไปจนถึงปลายเท้า
นั่งกันนะคะกดไล่ขา ค่ะแล้วก็ท่าที่สามนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็คือท่านางแบบอย่างที่ทำไปนี่จิกขา
นางแบบครับ
กดไปข้างหน้าโพสไปทิ้งน้ำหนัก
อา ทิ้งน้ำทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างหน้าเยอะ
ไปข้างหน้าเยอะๆ
ๆ แล้วก็ค่อยบิดตัว
แล้วก็เอี้ยวไปข้างหลัง นะคะโอ้
ครั้งที่ หนึ่ง
รู้ได้เลยนะคะถึงแรงบิดของบริเวณช่วงหลังของตัวเองเนี่ยนะคะรู้สึกดีขึ้นมากๆเลยค่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมนะคะก็ลองนำไปปรับใช้นะคะในชีวิตประจำวันดูค่ะง่ายๆนะคะไม่ยากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะอาการปวดหลังเนี่ยก็จะได้ไม่มารบกวนคุณแล้วค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในช่วงนี้ขอบคุณคุณบอยมากๆขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะทางด้านของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกด้วยนะคะที่วันนี้ส่งคุณบอยนะคะมาแนะนำวิธีดีๆให้เราได้ทราบกันค่ะส่วนช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาในช่วงหน้าเรามาลืมป่วยกันต่อค่ะ
ยินดี
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรม คืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี มีจริยธรรม
ได้ทราบถึงวิธีการในการบรรเทาอาการปวดหลังนะคะ ด้วยการทำท่าฤาษีดัดตนกันไปแล้ว แต่ว่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ ยังมีวิธีอื่นๆมาฝากคุณผู้ชมกันต่อไปติดตามกันค่ะ
พบกับการฝึกโยคะนะคะ เพื่อบรรเทาอาการปวดหลังนะคะ สาเหตุหลักๆนะคะ อาจจะเกิดเพราะว่าการที่เรานั่งนานๆนะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยากทุกข์ทรมานจากอาการปวดหลังนะคะ เรามีเคล็ดลับกับการฝึกโยคะเพื่อแก้อาการเหล่านั้นนะคะ มาฝากนะคะ อันดับแรกเราจะมาฝึกท่าแมวนะคะ ท่าแมวเพื่อเป็นการกระตุ้นระบบการทำงานของหลังของเรานะคะ ให้หลังได้รับการยืดหยุ่นหลังมีความอ่อนช้อย ฝึกท่าแมวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปฝึกท่างู ท่างูก็จะมีประโยชน์ช่วยแก้การปวดหลังได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นการกดนวดหน้าท้องช่วยระบบการย่อยอาหารนะคะ ส่วนท่าที่สามท่าตั๊กแตน เราก็จะทำสลับข้างนะคะ ซ้ายขวา สี่นะคะ เราจะฝึกท่าคันธนูนะคะ ท่าคันธนูมีประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ กับกระดูกสันหลังของเรานะคะ ใครที่ปวดหลังมาเรื้อรังมานานมาก หรือเพิ่งปวดก็สามารถทำท่านี้ได้เช่นกันนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มฝึกนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ จับท่าทางนะคะ ด้วยการยืดขาตรงไปด้านหน้า แล้วก็จะเปลี่ยนท่านะคะ งอเข่าซ้าย งอเข่าขวา ยกสะโพกขึ้นช้าๆ เอามือวางของเราลงไปนะคะ ที่เสื่อโยคะวางเข่าลงไป อันดับแรกเลยค่ะ เรามองไปที่มือของเรา เราเปิดนิ้วออกทั้งหมดเลยนะคะ กดมือลงไปเบาๆ แยกขาความกว้างระดับสะโพก หน้าขาหัวเข่าเป็นเส้นตรงนะคะ ปลายเท้าราบลงไป เราจะมาฝึกแมวนะคะ ห้าครั้ง หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆเงยหน้า เราชำเลืองมองนะคะ ไปที่เพดาน ไม่เกร็งใบหน้านะคะ ไม่เกร็งคอ ตอนที่เราหายใจออก เราค่อยๆโก่งหลัง เขมวท้อง คางชิดอกนะคะ สายตาของเรามองไปที่สะดือค่ะ หายใจเข้าค่ะ เงยหน้าขึ้นช้าๆค่อยๆไปนะคะ เก็บแขน ยืดตรงไว้ เราจะไม่ควรงอข้อศอกนะคะ เขมวท้อง โก่งหลัง ดันสะดือเข้าไปด้านในเยอะๆ อีกสามครั้งนะคะ หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น หย่อนหน้าท้องลงไป หายใจออกค่ะ ขมวท้อง โก่งหลังนะคะ โก่งกระดูกสันหลังของเรา ก้มศีรษะค้าง ชิดอกนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราสามารถที่เราจะพักได้เล็กน้อยจากท่าเด็กนะคะ หน้าผากลง พักสักประมาณ สองสาม รอบหายใจก็ได้ค่ะ เข่าลึก ออกยาว หายใจธรรมชาตินะคะ เมื่อหายเหนื่อยแล้วนะคะ ยืดลำตัวกลับมา เราจะเปลี่ยนท่านะคะ จากท่าแมว เราจะไปท่ากระดานก่อน จากท่ากระดานนะคะ เราค่อยๆงอเข่าลง งอเข่าลงค่ะ ปลายเท้าราบ งอข้อศอกลง แล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงไปเลยนะคะ กับพื้นเสื่อโยคะ หน้าผากลง เราจะมาเริ่มฝึกในท่างู เอามือสองข้างนะคะ วางลงงอข้อศอก สังเกตหัวไหล่ข้อศอกนะคะ จะเป็นเส้นตรงเท้าชิดไว้ แต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาตึงที่หลังนะคะ อ้อมแนะนำนะคะ แยกขาออกไปเล็กน้อย ก้มศีรษะลงนะคะ มองที่พื้นก่อน หายใจเข้าค่ะ เงยหน้าขึ้นช้าๆ ค่อยๆยืดกระดูกคอนะคะ แล้วรู้สึกไปถึงกระดูกสันหลัง ยืดขึ้นทีละข้อ ทีละข้อนะคะ มองที่เพดาน หรือถ้าเกิดตึงคอมากเกินไปให้มองไปด้านหน้า แต่เราไม่ควรเกร็งนะคะ อาจจะอยู่ในท่านี้ หนึ่งถึงสอง สาม รอบหายใจนะคะ หายใจเข้าลึก ออกยาวค่ะ ไม่ควรกลั้นหายใจนะคะ เมื่อหายใจครบแล้วหายใจเข้าก่อน หายใจออกนะคะ ค่อยๆลดลงไปช้าๆ ค่ะ หน้าผากลงนะคะ แบบที่สองค่ะ มือวางระดับอกของเรา หน้าผากลงพื้นนะคะ หายใจเข้าลองเงยหน้าขึ้น ขึ้นมาค่ะ ช้าๆ ท่านี้จะแตกต่างจากท่างูแบบเมื่อกี้นะคะ ต่อไปเราจะค่อยๆยืดตัวขึ้นช้าๆ ทีละนิด ทีละนิดตามความสามารถของเรานะคะ งอข้อศอกก็ได้ข้างลำตัว หรือเราจะเป็นยืดแขนตรงนะคะ แอนอกเปิดไหล่ค่ะ มองไปด้านหน้าหรือถ้าไหวเรามองขึ้นไปที่เพดานนะคะ สามสี่ รอบหายใจเช่นกันนะคะ ไม่ควรเกร็งกระดูกสันหลังของเราปล่อยสบายๆ หายใจลึกและยาวกดหน้าท้องลงไปใกล้พื้นนะคะ ไม่ควรเกร็งไหล่ ปล่อยคอสบายๆ หายใจเข้าก่อน หายใจออกนะคะ ค่อยๆออกจากท่าช้าๆ ลดหน้าท้องลง อกลง หน้าผากลงด้วยความนุ่มนวลนะคะ ต่อมาเมื่อเราทำท่างูไปแล้ว เราจะมาทำท่าคันธนูค่ะ หน้าผากลงท่าเตรียมนะคะ งอเข่าทั้งสองข้างมา เราควรจะแยกขาออกไป มือ จับไปที่ข้อเท้า หายใจเข้าค่ะ เงยหน้าขึ้นก่อนอันดับแรกนะคะ เงยหน้าขึ้นช้าๆ ไม่รีบร้อน ค่อยๆยกขาขึ้นมาค่ะ ช้าๆ ยกขึ้นมานะคะ ทีละนิด ทีละนิด ถ้าเกิดไหวค่อยๆ ยื ดแขนให้ตึงนะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นสูงๆ แอนอกขึ้นมาเปิดไหล่ เราเอาไหล่ของเราไปด้านหลัง เอาอกไปด้านหน้านะคะ หายใจลึกและยาว หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ลดลงช้าๆ หน้าผากลงไปที่พื้นนะคะ ถ้าเกิดไหวไปอีกรอบนึงค่ะ หายใจเข้าค่ะ เงยหน้าขึ้นช้าๆ ค่อยๆ ยกขาขึ้นมา แล้วก็ค้างอาสนะนี้ไว้สักครู่นะคะ ยังคงอยู่กับการหายใจต่อเนื่อง ไม่ทำอาสนะปราศจากการหายใจนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ลด ลงไปช้าๆ หน้าผากลงนะคะ ออกจากท่าค่ะ ปล่อยเท้า แล้วก็ผ่อนคลาย อยู่ในท่านี้สัก สามถึงสี่ รอบหายใจนะคะ หลังจากนั้นแล้วเปลี่ยนท่านะคะ เท้าชิด เราจะออกจากท่านอนคว่ำเพื่อไปเป็น ท่านั่งนะคะ จิกเท้าลงไป มือวางระดับอก ดันลำตัวขึ้นมาช้าๆ ผู้ฝึกใหม่อาจจะงอเข่าช่วยนะคะ งอเข่าช่วยแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วค่อยๆขยับเท้าขึ้นมา แล้วก็ลดสะโพกลงก่อน มือวางนะคะ กดเท้าลงไป แล้วก็ยืดขาออกไปค่ะ มาถึงท่ายืดหลังนะคะ มือวางกระดกเท้า หายใจเข้ายกแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะ ยืดกระดูกสันหลังนะคะ หายใจออก ค่อยๆลดตัวลง ผู้ฝึกใหม่อาจจับได้แค่ข้อเท้านะคะ แต่ไม่ต้องกังวล พอเราฝึกเรื่อยๆ ฝึกต่อเนื่อง หลังของเราจะมีความยืดหยุ่นนะคะ เราจะลดลงไปด้านหน้า ได้มากกว่าเดิมนะคะ แต่ถ้าเกิดไหวจับที่ข้างเท้าของเรา คางแตะลงค่ะ ปล่อยศีรษะลงนะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ยืด หลังแอนอกเปิดไหล่นะคะ หายใจออกปล่อยมือวาง ข้างลำตัวช้าๆ ค่ะ อีกรอบหนึ่งหายใจเข้ายกแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกลดตัวลงค่ะ ยืดหลังเลยค่ะ ค้างไว้สักครู่นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าค่ะ ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ยืด แขนยืดกระดูกสันหลังหายใจออกปล่อยมือวางช้าๆ เมื่อเราเสร็จจากท่ายืดหลังแล้วสามารถพักได้ในท่าเด็กนะคะหรือไม่ก็ในท่าศพอาสนะนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกท่าโยคะอาสนะนะคะเพื่อแก้การปวดหลังนะคะท่าที่ผ่านมานะคะถ้าเกิดท่านใดเคยผ่าตัดมานะคะไม่ควรจะฝึกนะคะหลังสองปีขึ้นไปค่ะข้อควรระวังความดันโลหิตสูงก็ควรปรึกษาแพทย์นะคะว่าเราสามารถฝึกได้หรือเปล่านะคะค่ะหวังว่าท่านผู้ชมนะคะจะได้รับประโยชน์จากการฝึกโยคะเพื่อบรรเทาอาการปวดหลังนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมหายปวดหลังเป็นปลิดทิ้งเลยใช่ไหมล่ะคะเอาละค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหายปวดหลังแล้วนะคะก็อย่าลืมค่ะหมั่นปฏิบัติบ่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมป้องกันที่จะไม่ให้อาการปวดหลังของคุณกลับมากำเริบอีกด้วยนะคะคุณก็จะได้มีสุขภาพที่ดีจนลืมป่วยกันค่ะอย่าลืมกลับมาติดตามรายการลืมป่วยได้นะคะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาค่ะและอีกสองช่องทางทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี พาร์ลิเมนต์ ดอท เน็ต หรือว่าสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางสมาร์ทโฟนของคุณใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะคะ search ไปเลยค่ะที่ ที พี Channel เพียงเท่านี้ก็สามารถติดตามรายการดีๆได้แล้วล่ะค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เพียงคุณศึกษา จากภูมิปัญญามากมาย คุณเองก็ทำได้ ดูแลรักษาโรคภัย จะหายคลายลืมป่วย จะหายคลายลืมป่วย